หลังจากที่ผมไปเก็บยางเส้นนี้มาจากข้างทาง วางทิ้งอยู่หลายวัน วันนี้ผมคิดออกแล้วครับว่าจะทำอะไร เริ่มจากการใช้มีดคัตเตอร์ครับ เอามากรีดขอบยางที่มันมีลวดเสริมอยู่ด้านใน ก็จะใช้มีดคัตเตอร์ค่อยๆกรีดไปแบบนี้ครับ ถ้ายางไม่เปียกให้เอามีดคัตเตอร์ไปจุ่มน้ำด้วยนะครับ เพื่อการหล่อลื่น แต่นี่ยางมันเปียกอยู่แล้ว แต่ถ้าหากมีเคียวเกี่ยวข้าวก็ใช้เคียวเกี่ยวข้าวก็ได้ครับ อันนั้นจะกรีดง่ายมาก แต่เคียวเกี่ยวข้าวผมไม่รู้มันไปไหนแล้วครับ ตั้งแต่เลิกเกี่ยวข้าวก็เลยหายเงียบเข้ากลีบเมฆไปแล้วครับ มีดคัตเตอร์ก็กรีดได้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะกรีดออกทั้งสองฝั่งเลยครับ จากนั้นก็ตัดให้มันขาดแบบนี้ครับ ดูระยะว่ามันยาวแค่ไหน แล้วก็ไปตัดไม้ อันนี้เป็นเศษไม้พาเลทนะครับ ตัดเพื่อที่จะเอามาปิดหัวมันครับ ปิดหัวเข้าไปในลักษณะนี้ครับ ใช้สกรูหัวล่ม หัวหมวก หรือว่าหัวอะไร แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกครับ บอกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าอีก เรียกชื่อสกรูผิด ก็ดราม่าได้นะคนเรา จากนั้นก็ใช้สกรูหัวหมวกนี่แหละครับ ยิงยึดเข้ากับไม้หน้าสี่หรือว่าไม้หน้าสามนี่แหละ ไม่ได้วัดเหมือนกัน ก็ให้มันเท่ากับขนาดยางนั่นแหละ ยึดไว้ฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็ไปยึดอีกฝั่งหนึ่งพอให้มันอยู่ ยึดสกรูในลักษณะนี้นะครับ ให้ยางมันบานออก ยึดทั้งสองฝั่งแล้วก็มายึดตรงกลางครับ ก็จะยิงสกรูยึดไป 4 จุดครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำครับ คนที่ติดตามผมตั้งแต่รุ่นแรกๆก็น่าจะพอจะรู้แล้วล่ะว่าผมเอาไปทำอะไร ล้างให้มันสะอาดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน พื้นมันเปียกเฉอะแฉะครับ บางวันพื้นแฉะจะหว่านอาหารให้ไก่ทีก็หว่านลงพื้นไก่มันหาไม่เห็นครับ รางอาหารมันก็ไม่เพียงพอกันครับ เพราะว่าไก่เป็ดห่าน ผมเลี้ยงไว้ดูเล่นครับ ผมไม่ได้เลี้ยงไว้จำหน่าย มันก็เลยขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ก็เป็นไอเดียง่ายๆครับ ลองไปทำตามกันได้ ต้นทุนแทบไม่มีเลย โอ้แจ๋ว